พี่โตครับพูดถึงหมอดูอะครับคนที่เป็นหมอดูเนี่ยครับเมื่อสิ้นลงไปเนี่ยครับจะต้องไปเป็นเปรตทุกคนไหมครับ
อืม ประเด็นเหล่านี้ครับผม เกิดการถกเถียงในสังคมในศาสนามากนะครับ แต่ผมจะพูดในทัศนะของผมนะเพื่อให้ผู้คนได้สติปัญญาเพิ่มเติม ก็อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งปฏิเสธวางใจเป็นกลางนะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้สนับสนุนหมอดูนะ อ่าผมพูดเป็นกลางนะครับผม ไม่ได้ให้ท้ายใครแต่พูดด้วยความสัตย์ความเป็นจริง นะครับ ให้เกียรติทุกความเชื่อทุกศาสตร์ ทุกศาสนา แล้วก็อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่เอาความเชื่อนั้นไปทำร้ายใครนะครับ หมอดูอ่ะ ถ้ามีจรรยาบรรณนะ เมื่อหมดลมเมื่อตายไปไม่เป็นเปรตหรอกไปสุคติภูมิก็ได้
ครับ
สำเร็จมรรคผลนิพพานก็ได้
ครับ
อืมส่วนหมอดูที่ไม่มีจรรยาบรรณที่ผิดศีลธรรมไม่มีคุณธรรมนำใจหลอกลวงมีทั้งแบบ เสพกามโอ้ต้องการเงินผลประโยชน์มากมายเงี้ย ตรงนี้ครับ ไม่รอดจากอบายภูมิ
ครับ
เปรตสัตว์นรกสุรกายแน่นอน อืม การเป็นหมอดูครับผมอาชีพนี้ ก็เป็นอาชีพสุจริตนะ นะครับผม แต่ผมก็จะขอพูดแบบ ในส่วนตัวผมแล้วกันนะครับผม การแปลบาลีออกมาที่ไม่ตรงกับพระไตรปิฎกนะ แล้วเอามาสอนคนนะ นะครับผม มันสามารถแบบ สร้างปัญหาได้นะครับ
ครับ
ทำให้คนติดกรรมทำให้คนมีความเชื่อที่ผิดถอนความเห็นผิดยากนะครับ หมอดู จะตกนรกทุกคน ไม่จริงครับ ไม่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนหมอดูก็อย่างว่าถ้ามีจรรยาบรรณ คุณงามความดี เขาก็ไปสุคติเขาก็ไปมรรคผลนิพพานได้ แต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนหมอดูที่ไม่ดี ผิดศีลธรรมหลอกลวงชาวบ้านต้มตุ๋นมีข่าวนักตอนนักใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี้ก็ไม่พ้นอบายภูมิ เปรตแน่นอนนะครับ ยุคทุกวันนี้ทำอะไรต้องมีสติปัจจุบันวางใจเป็นกลางอย่าเหมารวมนะครับ แล้วอย่าเอาพระไตรปิฎกครับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไป ทำลายความเชื่อใคร อยู่แบบสามัคคี มีความสุข ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกว่านะครับ ดังนั้นนะครับผม หมอดูทุกคนนะไม่ได้ตกนรกทุกคนไม่ได้เป็นเปรตทุกคนนะครับ หมอดูถ้ามีการเดินจิตผิด ถ้าหวังผลประโยชน์ชื่อเสียงอะไรมากมายเงี้ยครับ ไม่แบ่งปันต่อส่วนรวมไม่แบ่งปันต่อศาสนาช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้ขาดความมั่นคงเลยนะ
ครับ
นะครับ
แล้วก็การใช้จิตวิทยาในการเตือนสติคนก็สำคัญใช่ไหมครับพี่โต
ใช่
บางทีไปทำนายในเรื่องร้ายๆบางทีทำให้คนที่ฟังเขาเกิดจิตตกขึ้นมา
อืม
ก็เป็นผลเสียต่อเขาเหมือนกันตรงนี้ก็เหมือนเกิดโทษในการทำหน้าที่ของเขาเหมือนกันใช่ไหมครับพี่โตก็ต้องมีการสอดแทรกธรรมะให้สติปัญญาคนฟังเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่คือขึ้นอยู่กับเจตนานะครับผม
ครับ
บางคนไม่พร้อมไปบอกเรื่องแรงๆอะจิตเขาก็ตกเขาก็เปิดช่องอะไรเข้ามาได้
ครับ
เมื่อจิตตกแล้วมันออร่ามันเริ่มเสื่อม
ครับ
มันไม่ค่อยสว่างเจ้ากรรมนายเวรภูตผีปีศาจอะไรก็จะเข้ามาได้นะครับเหมือนลมเพลมพัดนะครับ
ครับ
อืมถ้าเขายังรับไม่ได้เราต้องดูตรงนี้ด้วยแม้จะเป็นความจริงหรือไม่จริง
ครับ
หรือเราจะสร้างเรื่องเองก็ตามต้องดูความเหมาะสมนะครับแต่ถ้าเจตนาพูดไปเหมือนออกข่าวออกอะไรเงี้ยเออเป็นดวงประเทศดวงอะไรเงี้ยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เออเนื้อหาสาระคือให้ทุกคนแบบมีสติเอ่อใช้ชีวิตไม่ประมาทเตรียมความพร้อมเจตนาเขาที่สื่อออกมามันก็ดี
ครับ
เพราะว่าบริบทที่จะกระจายออกส่วนรวมเนี้ยใครที่มีชื่อเสียงแล้วค่อนข้างมีอิทธิพลมากคนก็เชื่อมาก
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นอะไรนะให้เราทำตัวเองให้ดีดีกว่าเราจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ
ครับ
เราจะไม่ได้กลัวความตายนะครับถ้าอารมณ์เป็นพระโสดาบันขึ้นไปจะไม่กลัวความตายเลย
ครับ
ความตายจะเป็นเรื่องธรรมดาถ้าคนเรายังไม่ถึงความเป็นพระโสดาบันก็สามารถที่จะสร้างอารมณ์จิตอารมณ์ใจฐานสติจิตตั้งมั่นได้เตรียมความพร้อมได้นะครับบางเรื่องที่ทำนายอะไรแล้วแต่ครับมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ
ครับ
บางสิ่งที่ทำนายอาจจะเกิดมากแต่ถึงเวลานั้นอาจจะเกิดเบาบางก็มี
ครับ
ต้องดูที่มวลกรรมของสัตว์ด้วยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านก็อาจจะช่วยเหลือด้วย
ครับ
นะ
ก็คือคนที่เป็นหมอดูต้องมีศีลธรรมแล้วก็การวางใจที่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ฉลาดพูดด้วยมีจิตวิทยาในการพูดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคนฟังใช่ไหมครับพี่โต
ใช่ อืม อืม ต้องมีความสมดุลความเหมาะสม
สมดุล ครับความเหมาะสม
กาลเทศะ
ครับ
นะครับไม่ใช่พูดศาสตร์เอาอย่างเดียวนะครับผมหมอดูที่รวยๆก็มีเยอะนะครับ
ครับ
เออจะดีหรือไม่ดีก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเขามีศีลธรรมคุณธรรมพอเจริญสติพอเขาก็ไปสุคติภูมิได้แต่ถ้าเขามีอะไรแอบแฝงไม่มีจรรยาบรรณก็ทุคติเป็นที่ไปนะครับตรงนี้ก็เป็นกฎแห่งกรรมนะครับถ้าจะเข้าถึงความเป็นอริยะชั้นสูงเรื่อยๆเรื่องชื่อเสียงเรื่องสมบัติเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องคู่ครองเนี้ยต้องสละออกนะ
ครับ
ทีละนิดทีละนิดจนไม่เอาอ่ะ
ครับ
แต่ถ้ายังอยู่ในครองเรือนอยู่อารมณ์จิตสามารถเป็นพระโสดาบันได้อยู่นะแต่ถ้าขึ้นมายกระดับในฐานะฆราวาสขึ้นเป็นสกิทาคามีช่วงนี้ขึ้นไปพระอนาคามีช่วงนี้ส่วนมากก็จะบวช
ครับ
นะครับสละออกทีละนิดครับไม่เอาเอาเป็นว่านะครับหมอดูที่ดีนั้นก็มีเยอะหมอดูไม่ดีก็มีเยอะนะครับไปทั้งสุคติก็มีไปทั้งทุคติก็มีนะครับแต่สุคติน้อยนะครับ
ครับ
อันนี้ผมกล้าพูดนะยุคทุกวันนี้คนเราไม่ค่อยมั่นคง
ครับ
ศีลธรรมก็จะขาดความเห็นแก่ตัวก็มีนะครับเงินทองเนี่ยมันเป็นเครื่องที่จะสามารถทำให้เราหลงได้
ครับ
สามารถทำให้เปลี่ยนใจคนได้
ครับ
มันก็ของแค่สมมุติในโลกอ่ะอย่าไปยึดติดเลยครับ
ครับ
ถ้ามีถ้าร่ำรวยมีฐานะมีชื่อเสียงคุณเอาไปช่วยศาสนาสังคมโอ้ตรงนี้กระจายบุญแต่ละคนได้เออทุกอย่างก็จะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆได้มาก็ให้ไปเงี้ยได้มาก็แบ่งไปเงี้ยเออเสียสละออกเงี้ยโอ้หมอดูคนแบบนี้ผมชื่นชมนะ
ครับ
ก็หวังว่าจะเข้าใจในเรื่องหมอดูมากยิ่งขึ้นนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ